ชื่อว่า Fortnite ใน ใครเนี่ยไอ้ลุมตีอะไรนะ โอเค ขี่เมฆสีทอง แล้วก็ดู ปล่อยใส่คนให้เอาตายเฉย อะแม่สีทองเท่นะ นี่เข้าตีน ใครยิงอีฟ้ากระโนนโอ้ยโดน กระโดดลอยขึ้นไป คาเมคาเมคาเม ยิง ไม่ตาย ลอยขึ้นไป คาเมคาเมคาเมยิงปิ้วตายไปเด็ก <laughs> ลอยขึ้นไป คาเมคาเมคาเม ไม่โดน ลอยขึ้นไปลอยขึ้นไป อยู่จากที่สูง ตายไหมไม่ตาย บ้าเอ้ยบ้าเอ้ยลอยลอยลอย ใครยิง คาเมคาเมห้า ลอยขึ้นไป คาเมคาเมค่า ไปตีไปเลย สีแม่สีทอง แล้วก็ยิง เล็ง สตรี ใครสังอาจ คาเมคาเมห้า หมดสนุกที่เอาไว้เล่นกันในตอนวันสุดท้ายแล้วมั้ง สู้วันนั้นที่ลานประลองอย่างเดียว ใครยิง อุ๊ยโดน คาเมคาเมห้า ไม่สีทองเหรอแล้วไง นุ่ม ไปตีไปเลย ไหนไฟอยู่แถวข้างล่างไหม อุ๊ยอุ๊ยโดนโดนโดน คาเมฮาเมห้ายิง เอ้ยไม่โดน ปืนไม่ต้องใช้ละเกมนี้ต้องยิงกันแบบไม่ โดนไปเลย โอเคตาย